ถ้าพูดถึงหายนะครั้งใหญ่ในโลกคริปโตเนี่ยนะครับ ชื่อของเหรียญ Luna ต้องโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ แน่นอน และในที่สุดเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วครับ นั่นก็คือคำพิพากษาของผู้สร้างมัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น สิบห้า ปีครับ นี่คือตัวเลขบทลงโทษที่ศาลตัดสินให้กับคนคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความเสียหายมหาศาลระดับหมื่นล้านดอลลาร์ เป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าสะท้อนความพินาศครั้งประวัติศาสตร์ของวงการเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาดูที่คำพิพากษากันคำตัดสินนี้มาจากศาลของสหรัฐอเมริกานะครับ และผู้ที่ต้องรับโทษจากการฉ้อโกงระดับมโหฬารครั้งนี้ ก็คือคนคนเดียวเลย คนที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดนี้ คนคนนั้นก็คือ Do Kwon ครับ เขาเป็นผู้สร้างคริปโตเคอเรนซีที่ชื่อว่า Luna แล้วก็ Terra ยู เอส ดี ซึ่งตัว Terra ยู เอส ดี เนี่ยนะครับ ถูกออกแบบมาให้เป็นสิ่งที่เรียกว่า stable coin หรือก็คือเหรียญที่มูลค่ามันควรจะนิ่ง ๆ คงที่ แต่ก็นั่นแหละครับ การล่มสลายของมันในปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการการเงินดิจิทัลเลย แล้วข้อหาที่เขาโดนคืออะไร ก็คือการฉ้อโกงครั้งใหญ่ครับ ย้ำว่าครั้งใหญ่นะครับ มันไม่ใช่แค่การหลอกลวงธรรมดาทั่วไป แต่เป็นการกระทำที่เรียกว่าจงใจเลย ที่จะสร้างความเสียหายให้กับนักลงทุนแบบนับไม่ถ้วน คิดเป็นมูลค่าที่มหาศาลมาก ทีนี้คำถามคือแล้วไอ้กลไกการหลอกลวงที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรกันที่นำไปสู่การล่มสลายที่มันสร้างความเสียหายได้มหาศาลขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คือประเด็นสำคัญของคดีนี้เลยนะครับศาลมองว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดพลาดทางเทคนิค แต่มันคือทางเลือกที่เกิดจากความตั้งใจที่จะหลอกลวงเลย Do Kwon เนี่ยเขาเลือกที่จะใช้อิทธิพลของตัวเอง เพื่อจูงใจนักลงทุนด้วยข้อมูลที่ไม่ใช่ความจริง คือเขามีทางแยกอยู่ตรงหน้านะครับ ทางหนึ่งคือพูดความจริง บอกไปเลยว่าโปรเจกต์มันมีความมั่นคงแค่ไหน อีกทางคือใช้อิทธิพลของตัวเองนี่แหละ ปั้นเรื่องโกหกขึ้นมาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแบบปลอมๆ แล้วเดาได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับว่าเขาเลือกทางไหน ซึ่งเส้นทางที่เขาเลือกนี่แหละ ที่นำไปสู่หายนะในท้ายที่สุด แล้วการตัดสินใจครั้งนั้น มันก็ส่งผลให้เกิดหายนะทางการเงินครั้งประวัติศาสตร์ตามมา ทีนี้คำถามคือความเสียหายที่ว่าเนี่ยมันมหาศาลสักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันครับ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ฟังไม่ผิดครับ ห้าหมื่น ล้าน นั่นคือมูลค่าที่มันหายวับไปกับตาเลย จากการล่มสลายแค่ครั้งเดียว คือถ้าจะให้เห็นภาพนะครับ ตัวเลขความเสียหายนี้เนี่ย มันมากกว่า จี ดี พี ของหลาย ๆ ประเทศรวมกันซะอีก ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ แล้วที่สำคัญคือผลกระทบมันไม่ได้หยุดอยู่แค่คนที่ลงทุนใน Luna เท่านั้นนะครับ คือการล่มสลายครั้งนี้เนี่ย มันเหมือนไปจุดชนวนระเบิดลูกโซ่เลย ที่ลุกลามไปทั่วทั้งตลาดคริปโต มันสร้างความปั่นป่วนแล้วก็สั่นคลอนความเชื่อมั่นของคนทั้งวงการแบบรุนแรงมาก ถ้าให้สรุปภาพรวมนะครับ หายนะในปี สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้เงิน ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์หายไปเฉยๆ แต่มันยังจุดชนวนวิกฤตความเชื่อมั่นไปทั่วทั้งตลาดเลย และที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ มันทิ้งให้คนจำนวนมากจริง ๆ นะครับ ต้องเจอกับความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของพวกเขา เอาละครับ หลังจากที่เรื่องราวมันดำเนินมาอย่างยาวนานมาก ในที่สุดก็มาถึงบทสรุปในชั้นศาล ซึ่งจุดนี้แหละครับที่เรื่องราวทั้งหมดมันมีมิติที่เอ่อส่วนตัวมากขึ้น คือในที่สุดนะครับ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองหลักฐานที่มันมหาศาลแล้วก็ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ เนี่ย Do Kwon ก็ยอมรับผิดต่อทุกการกระทำของเขาในห้องพิจารณาคดีครับ ถือเป็นการปิดฉากการต่อสู้ทางกฎหมายที่ยืดเยื้อมานาน และคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดในศาลซึ่งเป็นเหมือนคำสารภาพของเขา ก็คือประโยคนี้ครับ เขาบอกว่าผมขอรับผิดชอบต่อความเจ็บปวดของทุกคนแต่เพียงผู้เดียว เป็นคำพูดที่ต้องบอกว่า ปิดฉากมหากาพย์การล่มสลายครั้งนี้ลงอย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า บทเรียนที่แท้จริงจากเคสของ Luna เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันเป็นแค่เรื่องความผิดพลาดของคนคนเดียว หรือว่ามันเป็นสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ ถึงความเปราะบางของนวัตกรรมทางการเงิน ที่มันเติบโตไปไกลจนไม่มีใครกำกับดูแลทัน นี่เป็นคำถามที่เชื่อว่าไม่ใช่แค่นักลงทุนนะครับ แต่ผู้สร้างนวัตกรรมในโลกดิจิทัลทุกคนเนี่ยคงต้องกลับไปขบคิดกันอย่างจริงจังเลย